เอาละครับตอนนี้ท่านมารออยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับท่านทวีพงศ์วิชัยดิษฐท่านผู้ว่าการเคหะแห่งชาติครับท่านผู้ว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณถนอมครับ
ครับมีน้องจิมมี่ด้วยครับท่านครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผม
เอาน้องกิมครับแล้วกิมมี่ครับ
ครับอยู่กับเรื่องชาวบ้านครับทุกร้อนของชาวบ้านมีปัญหาวันก่อนก็ส่งให้ท่านผู้ว่าท่านช่วยชาวบ้านที่ปทุมธานีก็เรียบร้อยครับท่านขอบพระคุณท่านด้วยครับ
ค่ะ อืม
ครับครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งเลยครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้ท่านผู้ว่าจะมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนจัดกิจกรรมมีบ้านเช่าราคาถูกพิเศษนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะบอกว่า
มีโบนัสด้วยเหรอ
เป็นโปรโมชั่นจัดเต็มมหกรรมบ้านการเคหะแห่งชาติ 2023 เห็นบอกว่ามี
ใช่ครับ
3 โปรเลยพี่หนอม
เชิญน้องจิมมี่คุยกับท่านเลย
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ว่าคะอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยว่างานที่จะจัดขึ้นวันที่
ครับ ครับ ได้ครับ
1 ที่ 3 เนี่ย คือ
ครับ
คุณผู้ชมฟังแล้วอุ้ยอยากไปเลยโปรโมชั่นมีอะไรบ้างรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ครับก็ ต้องขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้ความสนใจนะครับก็ทางการแห่งชาติครับก็เรานำเอาอาคารนะครับที่ยัง ไม่ได้บรรจุคนนะครับอาคารพร้อมอยู่นี่นะครับจำนวน 11,492 หน่วยทั่วประเทศนะครับก็แบ่งเป็นทั้งโครงการเคหะชุมชนโครงการบ้านเอื้ออาทรโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนนะครับโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยตามโครงข่ายคมนาคมนะครับโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าเชื่อมรถไฟฟ้านะครับแล้วก็โครงการบ้านสวัสดิการของทางราชการนะครับซึ่งใน
ครับ
11,482 หน่วยนี้ก็จะแบ่งเป็นโซนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลประมาณ 4,824 หน่วยนะครับภาคกลางประมาณ 1,000 หน่วยภาคเหนือ 500 หน่วยภาคตะวันออก
ค่ะ
2,300 หน่วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 1,300 หน่วยแล้วก็ภาคใต้อีก 1,400 หน่วยนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์อาคารชุดนะครับแล้วก็อยู่ในศักยภาพที่มีความโดดเด่นไม่แพ้กันในแต่ละภาคนะครับก็จะดำเนินการ
อืม
1-3 นี่นะครับทั้งที่สำนักงานใหญ่ที่การเคหะแห่งชาติคลองจันทน์นะครับแล้วก็สำนักงานพื้นที่นะครับก็เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้ามาจับจองเข้ามา ซื้อบ้านนะครับรวมถึงอาคารเช่าของการเคหะแห่งชาติด้วยนะครับโดยต่อที่1นะครับที่เป็นโปรโมชั่นนะครับเราจะได้รับส่วนลดพิเศษถึง 10% นะครับจากราคาขายในแต่ละแปลงนะครับแล้วก็ในแต่ละทำเลนะครับแล้วก็สามารถ เลือกว่าจะทำเป็นเช่าซื้อก็ได้คือเนื่องจากว่าอาจจะทำเช่าไปสักระยะหนึ่งเป็นแล้วก็อาจจะทำซื้อต่อไปนะครับเนื่องจากมันยังไม่มีความพร้อมเราก็สามารถมาพูดคุยกับทางการแห่งชาติได้นะครับ
อ๋อ ครับ
มีราคาตั้งแต่ 1,500 บาทนะครับถึงโทษครับ 1,200 บาทถึง 1,500 บาทและแต่ขนาดห้องนะครับ ห้องขนาด33ตารางเมตรก็จะประมาณ
ค่ะ
1,500 นะครับห้อง24ตารางเมตรก็จะประมาณ 1,200 นะครับอันนี้เป็นต่อที่1นะครับรับส่วนลดแล้วก็สามารถเข้าโครงการ Rent to Buy คือเช่าก่อนและซื้อทีหลังก็ได้นะครับนี่ต่อที่1นะครับต่อที่ 2ครับ
ครับ ครับ
จะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษสองรูปแบบครับรูปแบบแรกคือโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัยสำหรับผู้มีรายได้น้อยอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้มานะครับอันนี้ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.5% นะครับใน4ปีแรกนะครับและสำหรับกลุ่มครัวเรือนเปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงก็สามารถมาเข้าโครงการนี้แต่ว่าจะได้อัตราดอกเบี้ย 1.5% ถึง5ปีครับ
อืม
ผู้มีรายได้น้อยทั่วไป4ปีถ้ากลุ่มเปราะบางได้เพิ่มเป็น5ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ 1.5 ซึ่งจะทำให้ราคาผ่อนต่อเดือนบางโครงการนะครับอยู่ในระหว่าง 1,200 ถึง 1,500 บาทคือจะเกือบจะเท่าราคาเช่าเลยนะครับอันนี้
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็น ต่อที่2นะครับในส่วนที่เป็น ดอกเบี้ยสำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อผู้มีรายได้น้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้ามาเข้าโครงการสินเชื่อปกติของการเคหะแห่งชาตินะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 4% นะครับแล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไป
อืม
1-2 ปีแรก 4% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มครัวเรือนเปราะบางนะครับก็จะขยายเป็น3 ปีนะครับในโทษครับ ดอกเบี้ย 4% สำหรับบุคคลทั่วไป1ปีนะครับสำหรับกลุ่มครัวเรือนเปราะบางจะเป็น2ปีครับที่ 4% นะครับก็ราคาผ่อนแล้วแต่บางโครงการก็อยู่ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 ก็มีนะครับแล้วก็ถ้า คนไหนที่มาจับจองนะครับในโครงการที่ใกล้จะปิดแล้วคือมีหน่วยเหลือไม่ถึง10หน่วยจะได้รับส่วนลดปิดโครงการเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับนี่คือต่อที่2ครับ
อืม
ท่าน
ต่อที่ 3
รอไป รอไป unit สุดท้ายครับครับรอเอาสัก10,000
อ๋อไม่คือถ้าเกิดในวันเดียวกันท่านอยู่ในบุ๊กได้ส่วนลดหมดทั้ง10ท่านเลยครับ
โอ้
อ๋อค่ะ
ครับครับแล้วก็ต่อที่
เออแต่ถ้าปล่อยเพื่อนเอาทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้นะถ้างั้นเสร็จนี้ก็คือว่า
ใช่
ไม่ได้ครับ
สุดท้ายปิดโครงการใช่ใช่
จอง
ใช่
อย่ารอ
ก่อน
ครับใช่ครับแล้วก็นี่นั่นคือต่อที่2นะครับดอกเบี้ย
สุดท้ายอยู่ครับ
2ส่วนนะครับ 1.5 กับ 4 นะครับแล้วก็ปิดโครงการเพิ่มอีก
ครับ
10,000 นะครับต่อที่ 3ครับ
ครับ
จองในวันงานเนี่ยรับส่วนลดทันที 15,000 ถึง 40,000 บาทนะครับสำหรับโครงการเชิงสังคมนะครับลด
อืม
15,000 ถ้าเป็นโครงการเชิงพาณิชย์ที่ราคาต่ำกว่า 2.5 ล้าน ลด 20,000 แล้วถ้าเป็นราคาอาคารพาณิชย์ที่มากกว่า 2.5 ล้านก็ลด 40,000 ครับอันนี้ก็จะเป็นต่อที่3ซึ่งจริงรวมกันทุกอันถ้าได้ทุกโปรโมชั่น 1 2 3เนี่ยบางท่านอาจจะได้ส่วนลดถึง 80,000 บาทเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามาร่วมงานนะครับเราเปิดทุกวิธีการนะครับทุกวิธีทางที่จะให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยในราคาที่จับต้องได้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆครับเช่น
อืม
กิจกรรมเรื่องของการทำน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับการนำขยะมา ขายการนำขยะมาทำ EM นะครับ มีการตรวจเครดิตบูโรฟรีด้วยนะครับแล้วก็รับสมัครงานไปทำงานในบริษัทในเครือของการแข่งชาตินะครับเพื่อไปเป็นงานบริการชุมชนงานแม่บ้านงานรปภ.นะครับงานคนสวนนะครับแล้วก็มีสินค้าชุมชนสินค้าตกแต่งบ้านมีธนาคาร ออมสินกรุงไทยนะครับธอส.ก็มาอยู่ในงานเลยนะครับ
อืม
ถ้า
ครับ
ค่ะ
ถูกใจโอเคปุ๊บ กู้กันเลยนะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับพร้อมด้วยธนาคาร PM TTB นะครับก็จะมาร่วมกันอย่างเต็มที่ครับก็คาดหวังว่า 11,492 หน่วยจะสามารถรองรับพี่น้องประชาชนได้ทั่วประเทศครับ
ค่ะ
นี่ฟังจากท่านผู้ว่าเนี่ยก็คือว่าถ้ายังไม่มีงานทำยังไม่มีที่อยู่นะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็
ครับ
ไปสมัครงานที่นี่แหละ
ใช่ได้งานได้
แล้วก็ได้งาน
ใช่ครับใช่ครับ
อาชีพ
ได้เงินเดือนแล้วก็เช่าที่นี่เลย
ได้ด้วยครับได้ด้วย
ได้ที่อยู่อาศัยด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ได้ที่อยู่อาศัยด้วย
ครบ
ครบ
ใช่
เลย
วงจรอยู่ตรงนี้เลยถ้าอย่างนั้นนะท่านนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมน่าสนใจ
หรือ ว่าท่านไหนที่ฟังรายการทางคุณถนอมคุณจิมมี่แล้วสนใจนะครับแล้วก็ยังไม่มีโอกาสเข้ามาก็สามารถโทรไปที่1615เป็น call center ก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
1615 call center ของการเคหะก็คือว่า
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือโครงการของการเคหะแห่งชาติทั่วประเทศนะครับมีอยู่ 11,492 หน่วย
ใช่ครับ 492หน่วยใช่ครับ
นะครับ กรุงเทพปริมณฑลนี่
ครับผม
4,824 หน่วยนะถ้าสนใจนะครบ
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอันนี้ก็คือสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าไปพักเช่าก็เข้าไปได้เลยหรือว่าท่านจะเช่าซื้อก็ได้เลยใช่ไหมครับท่านครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์อยู่แล้ว
ได้เลยครับ ได้เลยครับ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 
อืม
ได้ทันทีครับ
ดีจัง
แล้วก็หาก็เรียกอะไรนะหาธนาคารให้ด้วยใช่ไหมถ้าจะต้องเช่าซื้อใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็สมมติถ้าเกิดธนาคารปฏิเสธเนื่องจากว่าพี่น้องบางท่าน ไม่มีสลิปเงินเดือนนะครับหรือว่าทางธนาคารไม่เข้าหลักเกณฑ์เราก็มีโครงการสินเชื่อที่ผมบอกไปต่อที่2นะครับของเคหะเองก็คือมากู้กับเคหะนะครับถ้าเข้าโครงการสินเชื่อเพื่อผู้มีรายได้น้อยก็ดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
1.5 นะครับถ้าเกิดเข้าสินเชื่อปกติของเคหะก็ดอกเบี้ยก็จะ
ครับ
4% ครับก็มีทางเลือกให้
อ๋อ
อืม
ครับคือเราจะพยายาม
มีทางเลือกให้อยู่
ทุกวิถีทางให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ครับผม
คือถ้าแบงค์ไม่ปล่อยเคหะปล่อยเองก็ได้ผ่อนกับการเคหะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โดยตรงก็ได้อ๋
อืม
ใช่ครับใช่
อ
เปิดโอกาสให้ตรงนี้ด้วย
ครับแต่ว่าเราให้ธนาคารก่อนครับ
ให้ธนาคารก่อนให้
ค่ะ
ใช่ครับ
ธนาคารก่อนนะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
ครับแล้วถ้าธนาคารบอกแล้วตรวจสอบประวัติแล้วเคยเป็นเครดิตบูโรนี่นาอะไร
ใช่
อืม
เงี้ยนะ
เครดิตบูโรมาด้วยครับเครดิตบูโรมาด้วยเลยครับสามารถเช็คได้ฟรีในงานเลยครับ
ครับ
แล้วก็ คือในส่วนที่เป็นโครงการสินเชื่อเพื่อผู้มีรายได้น้อยครับที่ 1.5% เนี่ย
ครับ
มันเป็นกติกาที่ทางคณะกรรมการนโยบายที่อยู่อาศัยแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีเนี่ยบอกว่า แบงก์ต้องปฏิเสธก่อนนะครับกลุ่มนี้ถึงจะมาเข้าโครงการได้คือถ้าแบงก์ไม่ปฏิเสธก็มาเข้าโครงการไม่ได้ครับ
อืม ค่ะ
แบงก์ต้องปฏิเสธก่อนครับเพราะว่า
ธนาคารปฏิเสธแล้วก็เข้ากับเคหะ
จะไม่ไปแย่ง ใช่ครับ แต่คือเคหะไปแย่งลูกค้าไม่ได้เนื่องจากเราไม่ใช่ธนาคารแต่ว่าทางธนาคารถ้าธนาคารเขาปฏิเสธปุ๊บเราก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนเพราะอยากให้คนไทยมีบ้านอยู่ครับ
ครับ ครับอย่างคนที่ผ่อนกับการเคหะพอวันหนึ่งเขาอาจจะมีปัญหาสะดุดนะครับรายได้เกิด
ครับ
ฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็ผ่อนต่อไม่ได้อย่างรายหนึ่งที่จากปทุมธานีที่ผมประสานท่านผู้ว่าและผู้ว่าก็ประสานให้เนี่ยอันนี้ก็
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะ
ยังสามารถจะมาเจรจาไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้กันอันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมท่านนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เหมือนกันครับคือเมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่ผมมาเป็นผู้ว่าเนี่ยแล้วก็ช่วงที่ยังไม่เข้าโควิดนะครับเขาก็จะปล่อยไม่ถ้าไม่ค้างปุ๊บก็ฟ้องยึดผมก็เลยมองว่าพี่น้องประชาชนก็ลำบากอยู่แล้วผู้มีรายได้น้อยก็ลำบากอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราก็
ครับ
ค่ะ
ต้องทำภารกิจที่มากกว่าปกติคือสมมติถ้าเดือนแรกคือปกติถ้าเป็นคู่มือเขาก็จะ3 เดือนนะครับถ้าไม่จ่ายปุ๊บเอาฟ้อง
ครับ
ผมบอกว่าเดือนแรกถ้าไม่จ่ายก็เราต้องไปหาแล้วต้องไปหาชาวบ้านแล้วว่าท่านเกิดอะไร ติดขัดเรื่องงานไหมสิทธิของกระทรวงพม.ได้รับครบแล้วหรือยังอำนวยความ
อืม ค่ะ
อืม
สะดวกตรงไหนอะไรยังไงได้บ้างถ้าไม่มีงานทำเราหางานให้
ครับ
นะครับคือเป็นมากกว่าแค่การเคหะแห่งชาตินะครับคือเหมือนเขาเป็นครอบครัวเราอะนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนเพราะว่า
อืมใช่ใช่
มันเป็นแนวทางในการลดความเหลื่อมล้ำนะครับผมมองนะว่า
อืม
เราให้โอกาสเขาเราสร้างโอกาสให้เขาเราอย่าหยุดแค่ขายบ้านนะครับเราต้องเป็นมากกว่า
ครับ
อืม
แค่ขายบ้านนะครับเราต้องดูแล
อืม
ค่ะ
คุณภาพชีวิตให้กับเขาด้วยครับเพราะเขาคือคนในครอบครัวของเราครับ
คือเราสร้างบ้านให้เขามาซื้อมาอยู่จะได้มีบ้านอยู่อาศัย
อืม
ใช่
เกิดความมั่นคงในชีวิตทีนี้พอ
ใช่ครับ
อืม
เขาผิดพลาดในชีวิตขึ้นมาเราจะเอาบ้านคืนแล้วฟ้องขับไล่เขาเนี่ยนะมันก็ใจดำไปหน่อยนะท่านเนาะก็คือต้องให้โอกาสเขาก่อน
ครับ มีปัญหา ครับ ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หางานให้ไม่มีรายได้ใช่ไหมไปทำงานเดี๋ยวเราหางานให้ด้วย
คือตอนเนี้ ยผม ใช่ครับให้มีรายได้คือ ถูกครับเพราะว่าแล้วก็ ในกรณีที่สมมติถ้า ซื้อทำไอ้รถไปต่อไม่ไหวก็เปลี่ยนสัญญาซื้อเป็นสัญญาเช่าครับเป็นเช่าซื้อ นะครับ
อ่
อืม
แล้วก็
า
ก็ยังให้โอกาส
ราคามันก็จะลงมาต่ำหน่อยเพราะมันไม่มีดอกเบี้ยถูกไหมครับแต่เคหะ
ครับ
ค่ะ
ยังไม่เสียอะไรครับเพราะว่าบ้านก็จะอยู่ครับบ้านก็จะเป็นของเคหะอยู่ถูกไหมครับเขาก็ยังผ่อนยังโอน
อืม
อืม
ยังไม่ได้โอนให้เขาแต่ถ้าวันหนึ่งเขากลับมาผ่อนต่อได้แล้วก็แปลงสัญญา เช่าเป็นสัญญาซื้อเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วเงินที่เขาจ่ายค่าเช่ามาแล้วก็เอาไปตัดเงินต้นบางส่วนครับคือเรียกว่าช่วยกันทุกวิถีทางครับ
ก็คือไอ้ที่ผ่อนครั้งแรกไปแล้วก็ไม่เสียเปล่าถูกไหมครับท่านไม่นับหนึ่งใหม่ใช่ไหมครับอ่า
ถูกครับ ไม่นับครับสมมติเกิดผ่อนมาสัก2 ปีไปต่อไม่ไหวแล้วก็แปลงสัญญาเช่าไอ้สัญญาซื้อเป็นสัญญาเช่า
มาเช่าเสีย มาเช่าครับ
ค่ะ
เช่าครับเช่าไป2 ปีปุ๊บปรากฏอ่ะไหวละอ่ะก็แปลงสัญญาเช่ากลับมาเป็นสัญญาซื้อครับ
ครับ
เขาเรียกสัญญาแบบ rent to buy ครับ แล้วก็เงินที่จ่ายค่าเช่าก็ไม่สูญเปล่าครับก็จะมาหักเงินต้นครับ
อืม
อื
ดีจังเลย
ม โอ้
นะพี่หนอมเนาะ
ใช่ครับ
นี่ถ้าผมไม่ได้คุยท่านผู้ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่า ชาวบ้านจะเสียโอกาสเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับต้องขอบพระ
ชาวบ้านจะเสียโอกาสเยอะเลย
คุณทาง คุณถนอมแล้วก็คุณจิมมี่ครับที่ให้โอกาสกับทางการเคหะครับ
แล้วก็ราคาถูกมาก
ท่านผู้ว่าใช้มาเถอะครับท่านครับอะไรที่ท่านทำเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจะเป็นกระบอกเสียงกรมประชาสัมพันธ์เราจะนี่แหละครับคือช่วยกันเนาะให้ชาว
ครับ
ค่ะ
บ้านได้เข้าถึงที่อยู่อาศัยและถ้าหนึ่งมีรายได้น้อยไปเช่าการเคหะราคาถูกแค่1,200
ครับ
ใช่ค่ะเริ่มต้น 1,200
ใช่ครับใช่
1,500 1,200
1,500
1,200ครับ
1,500นะครับสอง
ค่ะ
หรือวันละ40 บาทนะครับวันละ40 บาท
ชวนเพื่อนมานอนได้ด้วยนะที่บ้าน
1,200ถ้า 1,500ก็วันละ50 บาทครับ
ค่ะ อื
<laughs> แต่ว่า
ม
แล้ว
ถ้าเป็นอาคารชุด5ชั้นเนี่ย 1,500 จะคือชั้น1 2 3นะครับแต่ว่า 1,200 ไปถึงชั้น4ชั้น5เพราะว่าไม่มีลิฟต์ครับ มันเลย
เอ๊ะท่าน
อ๋อ
พอปกติถ้าสูงมันจะแพงถ้า ชั้นล่างจะถูกอันนี้กลายเป็นชั้นล่างถูกข้างบนแพงครับ
เพราะเราไม่มีลิฟต์
ไม่ใช่ชั้นล่างแพงข้างบนถูก
ไม่มีลิฟต์
ไม่มีลิฟต์กำลังหาทางแก้อยู่ครับ
ใช่ค่ะ
ท่านมันมีอันนี้ไหมท่าน
ครับ
มีการกำหนดเงื่อนไขไหมว่าจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ใช่ว่าใครก็มาซื้อได้ไหมท่านคนรวยมาซื้อได้ไหมเหมือนคนรวยก็มาซื้อเอาหมดหรือยังไงท่าน
อืม มีเกณฑ์อื่นๆเพิ่มไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับเราจะมีกรอบของผู้มีรายได้น้อยต้องไม่เกินมีรายรับไม่เกิน30,000 บาทครับ
อ๋อรายรับของครอบครัวรายละไม่เกิน30,000บาทต่อ
ครับ ใช่ครับ
ไม่เกิน 30,000 บาทนะเกิน
สัญญา
ใช่ครับ
30,000
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
บาทนี้จะมาใช้โครงการแย่งสิทธิ์คนลำบากไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
บางคนฟังปั๊บไปเอาไว้ดีกว่าห้องสองห้อง
ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้นะครับเกณฑ์ตรงนี้นะต้องดูเกณฑ์ด้วยเนาะ
ไม่ได้ครับ
แล้วแต่ละห้องนี่อยู่ได้ไม่เกินกี่คนคะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามครับ
อืมไม่ได้มีข้อ
ไม่ได้มีข้อ
ก็จะมีห้อง
ห้าม
ห้าม
ขนาด33 ตารางเมตรกับ24 ตารางเมตรครับ
อ๋อ
ท่านเมื่อกี้ท่านบอกอาคารสูงเนี่ยเราไม่มีลิฟต์นะแต่ในว่าบางทีผู้สูงอายุเขาอยู่นะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
ห้าชั้นครับ
5 ชั้นใช่ไหมเดี๋ยวนี้มันมีลิฟต์ที่ทำได้นอกตัวอาคารเดี๋ยวนี้สบายมากที่เขาใช้กับผู้สูงอายุนะผมว่าใช้ได้นะท่านนะฉุกเฉินนะใช้กับผู้สูงอายุ
ครับ
สำหรับผู้สูงอายุ
ได้ ทำได้
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ
ก็กำลังจะหาแนวทางอยู่ครับครับ
ทำได้ คือถ้าใช้ลิฟต์ตัวละ3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านตัวนั้นอันนั้นแพงเกินไป
ไม่ไหวครับ
ค่ะ
ไม่ไหวใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลิฟต์ลอยอะนะก็เดี๋ยว
ไม่ไหว ครับครับ
ค่ะ
นี้ก็ทำได้
ครับ
ครับท่านครับเดี๋ยวก็คือวันที่1
ได้ครับ
ถึง 3 กันยายนนี้นะครับ
3 กันยาใช่ครับ
ค่ะ
ไปที่การเคหะแห่งชาติที่คลองจันทร์
ที่สำนักงานการเคหะทั่วประเทศครับแล้วก็ที่คลองจันทน์ครับ
ครับสายด่วน1615
15ครับ
ครับเดี๋ยวใกล้ๆถึงวันงานแล้วก็วันงานเดี๋ยวท่านผู้ว่าเดินแล้วก็บอกกับพี่น้องประชาชนอีกทีนะท่านนะนี่ก็
หนึ่ง ค่ะ
ได้ครับผม
สิทธิพิเศษถ้าหมดจากงานนี้แล้วก็ถ้ามีเหลืออยู่นะครับก็สามารถจะไปติดต่อได้ที่การเคหะทั่วประเทศเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
อืมได้ค่ะ
ได้ครับท่านผู้ว่าทวีพงศ์ครับขอบพระคุณท่านอย่างสูงครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับผม ได้ครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับครับขอบพระคุณครับท่านครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ